นี่คือศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกที่แฟนบอลทั่วโลกห้ามพลาด อาร์เซนอลเปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้เดิมพันสูงเกินกว่า 3 แต้ม เพราะอาจซื้ออนาคตของการลุ้นแชมป์โดยตรง ฝั่งปืนใหญ่ของมิเกลอาร์เตต้ากำลังมั่นใจผลงานในลีกที่มีเพียงแค่แพ้ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น จุดแข็งคือเกมรับที่เหนียวแน่น และการสวนกลับที่อันตรายสูง อย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่คือการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลัก ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ยังคงเป็นทีมที่ครองบอลเหนือชั้น เกมรุกที่ยังมีทั้งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นตัวทีเด็ดทีขาด ขณะที่แดนกลางก็นำโดยโรดี้คอยคุมเกม และคอยสร้างสรรค์เกม จุดแข็งคือความนิ่งและประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆ แต่ก็ต้องระวังเกม pressing เร็ว และจังหวะโต้กลับของอาร์เซนอลรูปเกมอาจจะเป็นแมนซิตี้ที่ครองบอลในแดนกลางซะส่วนใหญ่ ส่วนอาร์เซนอลอาจจะต้องใจเย็นและรอฉกฉวยโอกาสสวนกลับ ใครจะเป็นคนคว้า 3 แต้มไปครอง หรือจะแบ่งแต้มกันไป วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน เวลา 4 ทุ่มครึ่งได้รู้ผลกันแน่ๆ แล้วเจอกันแฟนๆ ของทั้งสองทีมคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้ ฝากกดติดตามเพจกดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วเราจะนำสารคอนเทนต์แบบมันขั้นสุดถึงมือคุณ แล้วพบกันใหม่ที่ BEYGA Sports